แม่นบ่รอบนี้เซียนเตี้ย
ก็
งวดงวดเมื่อกี้ก็เข้าตรงๆเลยนะครับเนาะ
มัน มันมันมัน
ที่ว่าสูตรนี้ที่ว่าเขามาขอซื้อห้าหมื่นเนี่ยใช่ชุดนี้ไหมครับนี่
อืมเขาเจ้าว่าโยงนั่น โอ้ย ขันขายก็ขาดทุนทนละ
ขาดทุนยังไงครับ
เกิดคันรู้คนเดียวมันก็รู้ไปเบิดทุกคนเนาะ
เออ
คันรู้ไปเบิดเรียบร้อยแล้วปัญหามันเกิดมันซื้อบ่ได้เห็นว่าเลขอันเลขเต็ม
โอ
ถ้าหาเมื่อนี่เฮาซื้อเฮาซื้อไปตลอดชีวิตเนาะถึงเลข
้ ครับ
เฮาก็ โอ้ยซื้อ
ห้าหมื่นก็ไม่ขาย
ถือมันก็หาเมื่อเฮาซื้อห้าสิบตัวหนึ่งน้องเงินหกร้อยกว่าบาทหนึ่ง
อืมอืมซื้องวดเดียวก็ได้เงินหาหมื่นแล้ว
เออ
อืม
ว่าเด้อ
โอ้
บ้านเกิดมันเต็มทุกงวดเลยวัน
อืม
เออ
ถ้าว่าเต็มทุกงวดอยู่ดิ
ครับ ได้ยินมาว่าอะไรนะครับสูตรสูตรสี่ตัวที่สูตรอมตะเราอะนะ
มัน
เป็นมีมีการอัปเกรดแหละครับผม
ไม่การอัปเกรดขึ้นมา
โอ้
อัปเกรดขึ้นมาบัดที่นี้ตัวอัปเกรดอะตัวแพงเลยบัดตัวนี้ตัวนี้เขาเจ้าอาจจะรู้เป็นบางคนเนาะ
อืม
เออ
ของเก่าแต่ว่าส่วนมากสิบ่รู้
แต่อัปเกรดขึ้นมาแม่นกว่าเก่าเหรอครับ
เกรดขึ้นมาก็ พอปีใหม่มากอัปเดตไม่เลยทุกปีต้องอัปเดตแต่ก็แม่นกว่าเก่า
แม่นกว่าเก่า
แม่น
โอ้ครับครับครับ
ก็เลยได้ออกมาแล้ว
ครับ
ได้ออกมา อัปเกรดออกมาแล้วเลขวิ่งก็ได้ออกมาแล้วก็ได้นี่
เดี๋ยวขอคัดลอกก่อนเนาะ
ลองคัดลอกก่อนเพราะว่าตัวนี้ ตัวอัปเกรดมันเป็นตัว ตัวตัวนี้ตัวนี้น้ำหนาตัวนี้น้ำหลัง
ครับ เอาช่วงทีมงานคัดลอกนะครับเนาะเดี๋ยวจะถามความฝันของเซียนเตี้ยเป็นไงมีฝันบ้างไหมครับผมช่วงคัดลอกเนี่ยครับ
นั่นนั่นนี่นี่ฟัน
คัดลอกกัน
ได้มึงได้
แถวแนว แถวสองแถวนี่ละ
อืม
ตัวตัวเน้นนะที่ที่ไว้ในสามตัวคือตัวเน้น
ครับ
ในช่องในตัวเน้น
อืม
เซียนเตี้ยฝันว่ายังไงครับผมช่วงรอนะ
ก็เพื่อนฟันนี่
ฝันดีปะ
มันก็หลายขึ้นเราฟันมันก็ว่าคือกันดอก
ครับ
ก็ฟันว่าได้ <coughs> ได้เงิน
อ่า
แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใดดอกฟันว่าได้เงิน ฟันว่าได้เงินเป็นฮะฟันถือจับก้อนที่แรกนะ
อืม
ถือจับเราเอาเงินมากันแท้
ครับ
เขาเอาเงินให้เขาเจ้า เอาเงินให้เขาเจ้าก่อน ให้เขาเจ้าเราเขาเจ้าบ่ทอนมาให้วัน เงินไปห้าร้อย
อืม
เขาเจ้าบ่ทอนมาให้กันนำไปเอารถแล้วเงินเจ้าของว่าสนอก
ครับ
กันนำไปเอาได้ บานอีกเมื่อนึงก็พันได้ป่า สองตัว ฟันอีกมือมือฟังสามมือขึ้นหลังได้ป่าสองตัว
ครับ
เลขมันถือว่าเป็น ได้หลักป่ามันถือว่าถือเลขบอกทั้งเสนา
โอ
ขันขันห่อ้ตีฝันเนาะ อาจจะได้ป่า ได้ป่า คิดว่าน่าจะได้เลข
ถ้าฝันแบบนี้จะถูกเลขใช่ไหมครับผม
อันนี้เงินเท่าไรก็ห้าร้อยบ่
แล้วก็ มี อืมแต่ว่าอันอันตัวนี้ยังบ่ทอไอ้ฟันได้อุ้มเด็กน้อย
อืม
ครับ
แม่แม่เป็นผู้อุ้มก่อนคนหนึ่งเด็กน้อยสองคนคนหนึ่งหัดยางยางได้แล้ว แม่นี่อุ้มอุ้มลูกคนหนึ่งว่ามันลูกดอกเด็กน้อยละ
ครับ
คนก็เลยเดมาให้อุ้ม
ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
เลยอุ้มเอา
อืม
อุ้มเป็นนั่นหรือว่าที่เป็นพ่อสอผมพ่อสอเกิด อันนี้ก็บ่รู้จัก
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชาย
ว่าคิดว่ามันติโชคดีแล้วเขาจะว่า น่าสิเป็นผู้ชายนะก็ ก็รู้แตัวว่าเด็กน้อย
อืม
อืม
คือฝัน
แต่ว่าคิดว่าขันฝันยังสีนี่ตีเป็นเลขตีเป็นเลขไว้ก็คิดว่าน่าสิ
หรือเลขสิเขาแล้ว
น่าสิถูกเลข
ถือเลขแล้ว
ครับ
เราก็มั่นใจว่าเขา
มักตัวใดล่ะเซียน
งวดนี้ไม่มีสามตัวเหรอครับเซียนเตี้ย
สามตัวก็คือเลขเลขบนนี่จัดให้มันเป็นสี่สาม สามสี่นี่
ครับ
เป็นสี่สามสามตัวคือหนึ่งสี่สาม
สามตัวคือหนึ่งสี่สาม
นั่น
หนึ่งสี่สามนะครับสามตัว
คือ
สามตัว นี่คือเลขสี่สามคือเลขมากเลย มากสื่อบนโดยเฉพาะ
มันตรง
เป็นบนโดยเฉพาะ
มันมาในสูตรว่าเซียนเตี้ยสี่สามเนี่ย
งานเป็นเป็นบน แล้วก็ มันสิมีลังไอ้ซุ้มนั้นสิเป็นลังยกเว้นหกเจ็ดเป็นบน
ครับ
อืม
หกเจ็ดนี่เป็นบน แล้วก็ซุ้มนั้นเป็นลังวัดหกเจ็ดกับสี่สามเป็นบน
อื ม
หกเจ็ด
กันบนกันล่างไปเลย
นั่น
แต่ว่า
หกเจ็ดกับสี่สามเป็นบน
หนึ่งสี่สามนี่คือสุดสามตัว
นั่นเป็นเลขบน
มักสุดๆคือสี่สามสามสี่เนาะ
นั่นสี่สามสามสี่เขาก็พิจารณาเอา
ตัวทุ่มมาจ้า
ถ้า ในส่วนตัวนี่ แยกออกมาให้เป็นสี่สาม
ครับ
ในส่วนตัว
อืม สูตรนี้จักปีละค่ะ
สูตรนี้สูตรพัฒนามาจากของเก่า
โอ
อัพ้อัปเกรดขึ้นมาให้ดีกว่าเก่าเวอร์ชัน
ให้ดีกว่าเก่า
ของเก่าเวอร์ชันเก่ามันมันเก่าไปมันก็ใส่ได้อยู่แต่ว่าเขา
อืม อืม
อัปเกรดขึ้นมาอีกให้มันดีกว่าเก่าหนึ่ง
ครับ
ดีกว่าของเก่าเก่าหนึ่ง
อืม
ดีกว่าของเก่าเก้าหนึ่ง
แต่ว่ามาแน่นอนครับ
เฮ็ดมาจังหวัดละช่วงนี้
มาแน่นอน เฮ็ดมา
อัปเกรดนี่
โอ้ต้องทดส่งปีใหม่มา
พ่อ
อืม
ขอท่า
เขาตลอด
เอฟซีหลายคนโทรมา แนวว่าได้ว่าได้ ทำเนาะว่าได้ลงซองลงหยัง
ครับ
จ้า
ซุ่มเขาเจ้ามีเบื่อเขาเจ้าโทรมาเอากะเขาเจ้าได้นำจนเขาเจ้า นะหลายคนอยู่ได้
อืม
ว่าปีนี้คิดว่าสิให้ ให้ผิดน้อยที่สุดคันผิดก็ได้ ปีนี้
จ้า คือสูตรนี่ว่าคักแล้วเนาะ
แม่น ครับครับสูตรนี้ก็
งวดที่แล้วกับเขาที่ค่ะ
สุดยอด งาน
สามหกเนาะ
สูตรนี้ที่ ที่ใส่ไปไปฮอดฮอดสิ้นปีก็ที่อัปเกรดไม่อีก
โอ
อืมอัปเกรดไป้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
แม่นอัปเกรดไม่ไปเรื่อยถ้าสมมติว่าอัพแล้วก็มันก็อยู่คือเก่าก็แบบเก่าเลย
ครับ อื
สินะเขาสิพัฒนาไปเรื่อยแต่ว่าต้องแม่น
ม
ต้องให้เขามามาอยู่ในหนังสือนี้ได้
ครับ ครับ
ถ้าว่าแม่นว่าว่าให้ลงในหนังสือนี่ ต้องว่าตัวเลขแต่ละตัวที่เขียนออกไป นี่ละตัวมีความหมาย มีความหมายทุกตัว
ก็คือว่าต้อง
อืม
บ่เป็นว่าบ่เป็นว่าเขียนเขียนไป
มั่นใจถึงจะเขียนได้
พอแล้ว วันนี้ถือเลขแปดคู่จะออกแท้
อืม
จังไดก็ออกในนี่พร้อม
อืม แสดงว่าเซียนเตี้ยนี่มีความมั่นใจนะในการอัพ
ก็มั่นใจสูง
อัปเกรดมาแล้วนะครับเนาะ
อืม
ครับผม
โอ้ เอฟ ซี วันนี้ถือว่าโชคดี
คนก็มาหลายหลาย
โอ
หืม
งวดนี่
้อีหลีบ่
มีงวดนี่แหละแต่ว่ามันก็หัวตะลงส่องเนาะ
ครับ
ค่ะ
มีงวดนี่หลายทั้ง เอฟ ซี ทั้งส่องส่องมาทายทำกันหลาย
ต้องส่องแอดมินกันหลายเที่ยวมาว่าติ
บ่รู้จัก ก็มี
ครับ
รู้จักก็มี มาเล่น
อืม
บางคนก็มาเล่นน้ำบางคนก็ มาทำทำช่อง
อืม
เขาเจ้าว่า ก็พ่อโอเคโยสัน
ครับ
อืม คือเซียนเตี้ย
เขาเจ้าว่าซื้อได้
งวดที่แล้วมันเข้าดิ
ดังงวดนี้
นะครับงวดที่แล้วเข้า
นี่เพิ่นได้ให้สามหกเนาะ
อืม
มันก็เข้า
คนบ่อยากซื้อ
บ่แล้ว
มันตัวเก่าเนาะ
คนบ่อยากซื้อ
บ่ตัวเก่าสันมีไผอยากซื้อ
ครับ
งวดนี้มันซ้ำกันอยู่บ่
มีหกสาม
นี่ น่านี่
จะมาตัวเก่าละเซียนเตี้ย
พอมัน มันมันมันมาอันสี่เฮาก็ต้องตัดบ่ได้เห็นบ่ล่ะก็ต้องเอาลง
ครับ
แต่ว่าการตัดเหรียญเฮาอาจจะตัดมันออกก็ได้
ครับ
อาจจะตัดออกก็ได้คือมันสิออกเอ้ก็บ่รู้จักแต่ว่ามันมีจังซี่เฮาก็ต้องลงจังซี่
มัน
สูตรมาจังซี่เฮาต้องเฮ็ดตามสูตร
มันมาตามสูตรเนาะ
ตามสูตรเราเนาะ
คือบางงวดบางนั้นก็โอ้ยเลขมาติดแต่ว่า
อืม
มันเฮ็ดได้จังซั่นก็ต้องเป็นจังซั่น
อื
ตามสูตร
ม
งวดที่แล้วก็มานำสูตรนี่นะมันเข้าเนาะเซียนเตี้ยเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวมาแขนแขนนี่คือสามสี่เนาะจ้ะ
แม่นสามสี่สี่สามจัดให้เป็นบน
แยกบนแยกล่างให้เลยนะครับ แล้วก็ฝัน ถูกจับถูกตำรวจจับ
จับถือจับมันก็หลายขึ้นเนาะฟันเขาก็
ครับ
เอาตาสดเด็ดๆมาเอา
อ่า
ได้กิได้ปลาสองตัวอีกมื้อนึงก็ได้ปลา
ครับ
ปลาขาวสองตัว
ครับ
อีกมื้อนึงก็ฝันว่านั่น ถือจับ บานอีกมื้อนึงก็มาฝัน ได้อุ้มเล็กน้อย
อืม
อืม
มื้อแรกแกสิฝันยัง <laughs> มันหลายมื้อเนาะ
นี่เป็นแนวใดว่าซั่นเถาะ มั่นใจนี่คือสามสี่สามสามสี่
แม่น
ตัวเดียวนี่บ่จ้า
แม่น มันใจตัวเดียวเลยสี่สามสามสี่
สามตัวนี่หนึ่งสี่สามนี่มั่นใจปะ
สามตัวหนึ่งสี่สามมันเป็นล็อกของมัน
อื
แต่ว่าคันมันมีสามสี่สามนะแต่ว่าตัดออก
ม สูตรนี้บ่บอกไผ
อืมบ่บ่บอกว่าเขาเจ้าก็มาที่เขาเจ้ากลับไปตรงนึงน่ะ
อืม
ครับ
เนี่ยเขาเจ้าก็มานั่งเขียนมาเบิ่งอันนี้นำกันอยู่
โอ
อื้
มาเงินละ
มก็บ่บอกเขา
บัดนี้ก็บ่บอกสูตร
บ่บอกสูตร
ครับ
ตอนสูตรเก่าเขาเจ้ากันดักมาเล่นน้ำมาเล่นบ้านน้ำเขาเจ้ามาคุยเรื่องไว้เขาเจ้าก็เล่นคักเรื่อง
ครับมาจากในเมืองเนี่ยแหละครับ
งาน
อ
เขาเจ้าก็มาเล่นน้ำ
อืม
ื
เรื่อยๆละ
ม
ตามเซียนเตี้ยตลอดมาจ้า
งาน บ่ผิดหวังดอกปีนี่คันตามเบิดปีก็มีโอกาส
มัน มันใจอีกว่าสุดนี่ขายข่าวซื้ออีกว่า
แม่น <laughs> ไม่ขายแล้วมื้อนี้
อืม
<laughs>
<laughs> ขายไปซ่าหนึ่งหกศอบ <laughs>
เอาเซียนเตี้ยยกให้ดูหน่อยครับผม อ่านี่นะครับ เอฟ ซี แคปไว้นะครับผมหรือว่าซูมดูเลยนะครับผม แนวทางของเซียนเตี้ยนะครับ ปีนี้จะไม่ให้หลุดเลยใช่ไหมครับผม
ไปนี่นับจากตอนนี้เป็นต้นไปคิดว่า ได้กำไรหลาย
ขายอิหยังก็ซื้อนี่
เออ
แม่น หมดนี่ขายเขา
โอ้ขายจักสอบเนาะเซียนเตี้ย
<laughs>
ขายเขาหกศอบนำเลย
โอ
โอ้้
อ๋อขอบคุณเซียนเตี้ยครับผมสำหรับแนวทาง
เอาจับอีกแม่อัน